ขณะที่คุณภราดรแสดงความห่วงใยสถานการณ์น้ำภาคกลางหลังเขื่อนเจ้าพระยาขอเพิ่มระบายน้ำเป็น 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะแล้วก็เตือนประชาชนชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีเตรียมรับผลกระทบในช่วง 2-3 วันนี้ค่ะโดยนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แสดงความห่วงใยถึงสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางที่กำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้โดยบอกว่าปริมาณน้ำที่มีผลกระทบกับพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเกิดจากฝนที่ตกหนักเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะถึงช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งน้ำเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางมาจนถึงภาคกลางแล้ว แล้วก็บอกว่าขณะนี้มีการระบายนะคะประมาณ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนเจ้าพระยาก็เลยขอเตือนประชาชนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่ระบายลงมาในช่วง 2-3 วันจากนี้ไปเนี่ยนะคะโดยบอกว่าตอนนี้ตนได้ให้แนวทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าปริมาณน้ำเนี่ยนะคะที่มันมากสิ่งที่ต้องบริหารจัดการนอกจากการระบายน้ำก็คือจะต้องหาพื้นที่ในการหน่วงน้ำหรือว่าหาพื้นที่แก้มลิงตามเขตพื้นที่ชลประทานที่ยังสามารถเอาน้ำไปเก็บได้นะคะเพื่อหน่วงน้ำไม่ให้อยู่ในลำน้ำมากเกินไปเพราะเราเคยมีประสบการณ์เมื่อปี 54 แล้วก็ 65 เป็นบทเรียนมาแล้วนะคะที่หน่วยนั้นต้องปฏิบัติแล้วก็ทบทวนให้ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเขื่อนมันพังการควบคุมน้ำเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมทิศทางน้ำได้ซึ่งเป็นเหตุที่มันเกิดขึ้นเมื่อปี 54 ทำให้น้ำท่วมกทมและพระนครศรีอยุธยาซึ่งเมื่อปี 65 ที่จังหวัดสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองน้ำท่วมอย่างหนักที่สำคัญเป็นบทเรียนนะคะที่หน่วยงานปฏิบัติเนี่ยต้องไปศึกษาให้ดีแล้วก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำอีกในการตัดสินใจที่มันล่าช้าของหน่วยปฏิบัติ 1-2 วันหลังจากนี้อาจจะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควบคุมไม่ได้นะคะและเมื่อถามว่าการประสานงานของกรมชลประทานเนี่ยเราจะมีวิธีการที่ทำให้มันรวดเร็วขึ้นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีปัญหาเรื่องการประสานที่ยังไม่ลงรอยกันคุณภราดรก็เลยบอกว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งจะได้คุยกับทีมงานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกรมชลประทานด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาตนก็มีการตั้งข้อสังเกตไปแล้วก็นำเสนอแนวทางว่าพื้นที่ที่ยังสามารถรับน้ำได้เนี่ยควรที่จะนำน้ำเข้าไปในระบบชลประทานแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่ยังสามารถรับได้อยู่ก่อนที่จะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ตอนนี้ยังทำทันอยู่แต่หาก 1-2 วันนี้ยังไม่ตัดสินใจอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบปี 65 ได้สูงมากค่ะ
กรมการค้าภาย